Holy shit และนี่คือ Graves 3ดาวโดยที่ไม่ต้อง roll นะคุณผู้ชม อย่าเล่นกับใจอย่างนี้ดิแพนด้าเบนเนี่ย อุ้ยเวกเวก auto มาหน่อยดิ roll หาเลยแล้วกัน โอเค เวก4บาท3ดาว รอบนี้เนี่ย โอเคครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมนะครับ The Nine ถ้าคุณกำลังหาอะไรดูเพลินๆ พร้อมกับเสียงหัวเราะและการโดนเกมทรมาน คุณมาถูกที่แล้วครับ เอาละครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับช่วง comp น่าจัด by The Nine EP ที่เท่าไหร่แล้วนะ เดี๋ยวผมไปขึ้นเทคเอาแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะเสนอไปทางด้านของ comp ทางด้านของ comp Graves Golden Ox Reroll พ่อใหญ่ปืนโต พร้อมลูกโม่ยิงถล่มเมืองท่านแน่นะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ subscribe ไลค์แชร์เนี่ยช่วยกดให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจดีๆในการทำช่องให้ผมมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับเอาละครับ เรามาดูกันนะครับ ในคลิปนี้จะสนุกและฮาขนาดไหน let's go อู้ Augment Starry Night น่าสนใจนะ โอเค ผมหยิบ Starry Night มาดีกว่า Graves มาสวย คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงหยิบ Starry Night ผมจะอธิบายอย่างนี้ก็ได้ว่า ในการที่เราเล่น comp Golden Ox นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้นะ ในการที่จะเล่นทางด้านของ Graves Golden Ox Reroll เนี่ย มันจะมีเงื่อนไขอยู่ไม่กี่ข้อ เพราะว่า comp มันเนี่ย ถ้าเราฝืนเล่นเนี่ย มันอาจจะกลายเป็น comp ที่แบบจาก comp ที่เก่งๆ อาจจะกลายเป็น comp ที่แบบไม่ไหวอะถ้าเราฝืนเล่นนะ แบบมันอาจจะเป็น comp ที่แบบไก่ไปเลยอะแต่ถ้าสมมุติเรามีตา Golden Ox แบบนี้ช่วงต้นเกมเนี่ย พอเราขึ้นเลเวล6เราสามารถทำเป็น4 Golden Ox ได้นะครับ ซึ่งเงื่อนไขมันมีประมาณนี้แหละคุณผู้ชมก็คือ ถ้าต้นเกมมาได้ตาเนี่ยสามารถเล่นได้นะ แล้วก็เราก็ใช้การ roll เงินเพื่อเพิ่ม stack ต้นไม้แล้วก็หา Graves ที่เลเวล6ก็ได้นะครับ โอเค ไอเทมหลักๆของ Graves เนี่ยจะมีทางด้านของ 2 ชิ้นหลักๆเลยนะ ก็คือชิ้นแรกเนี่ยจะเป็น Sterak's Gage 2เนี่ยจะเป็นทางด้านของ Quicksilver ชิ้นที่3เนี่ยอาจจะเป็นทางด้านของ Bloodthirst ก็ได้ หรือชิ้นที่3เนี่ยถ้าสมมุติได้เป็น HoJ ทองเนี่ย HoJ Radiant เนี่ยก็เอา HoJ Radiant มาใส่ให้ก็ได้นะครับทำไมถึงต้องเป็น 2 ชิ้นแรกที่สำคัญ Sterak's Gage เนี่ยเมื่อเลือดเราเหลือ 60%เนี่ยมันจะเด้งเกราะให้เยอะแบบมหาศาลมากเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งมันจะทำให้ Graves เราเนี่ยสามารถเข้าไปล้วงแนวหลังได้ สามารถมีเกราะสามารถเข้าไป burst ได้นะ เพราะว่า Graves skill ของเขาเลยก็คือ 2 นัด ยิงปึ๊กปึ๊กแล้วก็ปึ้งใช่ปะแล้วก็การที่เราใส่ Quicksilver เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ถูก CC นะครับ จะทำให้เราสามารถล้วงแนวหลังได้อย่างไหลลื่นนะครับ แล้วก็ถามว่าผมเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเล่นเป็นทางด้านของ ถ้าสมมุติได้ตาอย่างนี้ช่วงต้นเกมนะครับ ให้เล่นเป็นทางด้านของ 6 Golden Ox นะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำเซนนา reroll 3 ดาวก็ได้ ยกเว้นเราจะได้ตามาใส่ให้เซนนานะครับ คือถ้าเราไม่ได้ตาเนี่ยเราไปเล่นทางด้านของอาเฟริออสดีกว่า เพราะว่าต้นไม้ของ Golden Ox เนี่ยมันจะบวก damage amp ให้นะครับ ก็คือ damage ที่บวกความแรงของ damage เนี่ยให้เพิ่มมาอาเฟริออสที่ได้ damage บวกขึ้นมาเนี่ยกับเซนนาที่ไม่มีตา Golden Ox เนี่ยยังไงอาเฟริออสก็แรงกว่าอยู่แล้วนะช่วง late game ก็เลยอยากให้ทุกคน fix ไปทางนู้นมากกว่านะครับ ถ้าไม่มีตาทางด้านของ Golden Ox ช่วงต้นเกมนะครับ ก็เหมือนของผมกรณีที่แบบได้ Golem มาแต่เราไม่ได้ตา Golden Ox Emblem มาเนี่ย ผมก็เลยไปเล่นทางด้านของ 6 Golden Ox นะครับ โอเค แล้วเรากลับมาตรงที่หัวข้อว่าทำไมผมถึงหยิบ augment ทางด้านของ Starry Night มา Starry Night เนี่ยเป็น augment ที่จะเพิ่มอัตราการเจอตัวละคร 1 บาท 2 บาท 2 ดาว ให้เพิ่มตามขึ้นเลเวลที่เราอัพขึ้นไปนะครับ พอเราขึ้นเลเวล5%ในการเจอใน shop เนี่ยก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ ซึ่งผมมองว่าผมสามารถไปเล่น comp fast ได้ ไปเล่น comp fast 8เพื่อหาทำเป็น 6 Golden Ox แล้วผมก็ค่อย roll หาทางด้านของ Graves 3 ดาวออกก็ได้นะครับ เพราะว่าผมขึ้นไปเวลสูงๆปุ๊บ ผมมีโอกาสเจอทั้งอาเฟริออสเจอทั้งแอนนี่ ผมก็เลยแบบอ่ะมีโอกาสเจอ Graves ด้วย ก็เลยหยิบมานะครับ โอเค ผมจะหยิบเป็นทางด้านของผ้าคลุมมานะครับ เพื่อมาทำเป็นทางด้านของ Quicksilver นะครับ ต้นเกมเนี่ยจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องใส่ Quicksilver ก่อนก็ได้นะครับ เราอาจจะแบบถ้าสมมุติมันสามารถ build ทางด้านของ Stellar Gate ได้เนี่ยเราก็ build Stellar Gate มานะครับ เพราะต้นเกมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีตัวละครที่stun เราอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็เลยให้ build ทางอู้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 อะไรเนี่ย คุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นใน shop ไหมครับ แอนนี่ก็มา ผมสามารถทำ6 Golden Ox ได้ตั้งแต่2-6เลยเหรอ Holy shit man นี่มันเกมบ้าเลยเนี่ย มันจะโกงเกินไปแล้วนะ เหลือจะเชื่อคุณผู้ชม เฮ้ย ตอนนี้เกมรักผมว่ะ เดี๋ยวผมก็จะลงทางด้านของแอนนี่เข้าไปเลยนะครับ เมื่อกี้คือแบบทั้ง J4 ทั้งอาเฟทั้งทางด้านของแอนนี่มาพร้อมกันคือแบบ what the fuck เกมมันรักผมว่ะ โอเค เดี๋ยวรอบต่อไปผมจะเปลี่ยนแล้วลงไปทางด้านของ 6 Golden Ox นะครับ อาจจะเปลี่ยนเอาทางด้านของ Mundo ออกไปนะครับ โอเค เป็น 6 Golden Ox นะครับ 6 Golden Ox เนี่ยทุกครั้งที่เราฆ่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแบบมันจะ drop 100%นะ drop เงินนะครับ ซึ่งมันแปลว่าผมจะรวยมากเลยในวันนี้แบบจะรวยแบบรวยชิบหาย โอเค มาเราเจอเป็นทางด้านของบ้าน Syndicate เหรอ เอ้ยเหมือนเขาจะเล่น Vanguard Marksman นะ ต้นเกมเรายังแพ้ได้นะคุณผู้ชม เพราะว่า ทำไมผมถึงบิวเป็นทางด้านของ 6 Golden Ox มาก่อน เพราะว่าเนี่ยครับเหมือนอาเฟริออนเมื่อกี้ พออาเฟริออนฆ่าได้มีโอกาสที่จะ drop ทางด้านของไอเทมมาให้นะครับ ซึ่งมันแปลว่าเราจะมีไอเทมมาให้เราได้บิวของได้เยอะมาก แล้วเราจะมีโอกาสที่จะแบบ คือบอทเราจะแข็งเร็วมากนะคุณผู้ชม โอเค ผมซื้อทางด้านของกากัสมานะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะลงทำให้เป็นทางด้านของ2 Bruiser ก็ได้นะครับ หรือบางทีเราจะลงไปทางด้านของลาร์ลงมาเพื่อให้เป็น2 Vanguard ก็ได้นะครับ แล้วก็ได้เปิดทางด้านของ trait Divinicorp มาด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วคุณผู้ชม รอขึ้นเลเวล6แล้วก็เก็บเงิน roll หาทางด้านของ เกฟก็ได้นะคุณผู้ชม อ่ะดูที่ได้ของเลยจากมอน เอ๊ะเอ๊ะเฮ้เฮ้อะไรเนี่ยทำไมผ้าคลุมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย ให้ผ้าคลุมเยอะนี่คือแบบกะไม่ให้หนาวเลยเหรอ คุมแบบคุมแบบคุมคุม โอเค ผมจะใส่ผ้าคลุมไปให้ ทางด้านของ เกฟนะครับ ให้เกฟบิวเป็นทางด้านของ Quicksilver แล้วก็ใส่ผ้าคลุมไว้นะครับ รอดาบมาทำ Bloodthirst ก็ได้นะครับ แล้วตอนนี้ก็บิวทางด้านของกึนซูให้ทางด้านของอาฟิลิออนนะครับ คือ damage หลักเนี่ยอาจจะให้เป็นทางด้านของเกฟก็ได้นะครับ ใน comp นี้ แล้วก็ให้ทางด้านของอาฟิลิออนเนี่ยเป็น ตัวอย่างแบบ carry รองก็ได้นะครับ โอเค ซอยไปอาเฟ ห้องนี้เหมือนตา Vanguard จะเยอะนะเนี่ย คนนี้ Vanguard บูมบอทก็ คนนี้สามารถเล่นคอกมา reroll ได้ง่ายเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปเล่นบูมบอทเลยก็ได้ ดูซิได้อะไร Big Gap Back มาดีกว่าคุณผู้ชม เราเอาของมา เผื่อได้ของมาทำทางด้านของให้นี่ไง ได้ของทำ Bloodthirst ให้เกรฟแล้วนะครับ โอเค เกมมาอีกหนึ่ง ผมลงทางด้านกากัสลงไปนะครับ เพื่อจะเอาทางด้านของเทรดบุยเซอร์นะครับ โอเค เอาเทียใส่ให้ทางด้านของแอนนี่ เพื่อให้แอนนี่เนี่ย คือผมจะรอทำ blue buff ให้แอนนี่นะครับ และเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราก็ค่อยๆเก็บเงินให้เกิน 50 บาทก็ได้ แล้วก็ค่อย roll หาเกฟเอานะครับ หรือบางที่เราจะเหมือนที่ผมบอกนะ ถ้าสมมุติเราเล่นแบบปกติเนี่ย เราสามารถแบบเก็บเงินให้เลย 50 บาท แล้วก็ roll หาเกฟนะครับ ดอกเบี้ยที่เกินมาเหมือนที่ผมทำ comp reroll ไปนะ แต่ในวันนี้เนี่ยผมด้วยความที่ผมมี Starry Night เนี่ย ผมจะไปเล่น comp fast นะครับ ก็คือจะทำให้ทางด้านของ อาฟิลิออสแอนนี่เนี่ยเป็นตัวละคร 4 บาท 2 ดาวนะครับ ก็เลยแบบอาจจะเล่น fast นิดนึง โอเค ผมกด 50 ทองไปนะครับ เพราะว่าเราต้องกด เผื่อไว้นะครับ เผื่อมันมีคนที่แบบ ไม่เลือกเลย แล้วแบบมีคนคนนึงกด 50 ทองคนเดียวเนี่ยเขาจะรวยเวอร์เกินไปนะครับ ตอนนี้เราก็อัพ stack ต้นไม้ให้ถึง 20 นะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติผมไปอัพตอน 3-5 เลยเนี่ย stack ต้นไม้เรามันจะได้แค่ 20 นะครับ แต่ถ้าเราอัพตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพอ 3-5 เนี่ยยังไงเราก็สามารถอัพเป็น 24 ได้นะครับ ทำไมผมถึงทำอย่างนั้นได้ เพราะว่าผมมี 6 Golden Ox ไงคุณผู้ชม มันก็เลยแบบสามารถทำได้ โอเค เจอเป็นบ้านนี้ ตอนนี้เนี่ยก็แค่รอให้ทางด้านของ Graves เรา 2 ดาวนะ ก็อาจจะเล่นได้ระดับหนึ่ง รอ Graves 2 ดาว รอทำ Sterak's Gage โอเคอาเฟซอยไป Graves ซอย โอเค โอ้โห เงินเด้งบุมบัมบุมบัมเลย ตอนนี้เนี่ยอาจจะหยิบเป็นทางด้านของธนูมานะครับ เพื่อมาทำเป็น Kraken Fury ให้ทางด้านของอาเฟริออสนะครับ หรือไม่ก็หยิบ tear หยิบของอะไรพวกนี้มาใส่ให้ก็ได้นะครับ น่าหยิบธนูมาทำ Kraken ถ้าไม่โดนแย่งนะ โอเค ได้ธนูมาทำ Kraken Fury นะครับ Kraken Fury เนี่ยถือว่าเป็นไอเทมที่สำคัญสำหรับอาเฟริออสพอๆกับกุนซูเลยนะ เพราะ Kraken Fury เนี่ยจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นทุกครั้งตามที่เราตีไปนะครับ โอเค ผมอัพ stack ต้นไม้นะครับ แล้วก็ ลงลาดไปก่อน โอเคครับ Kraken Fury ไปนะครับ แล้วก็โลหะสักนิด โอเค เก็บ2ดาว สวย แล้วเดี๋ยวเราก็เก็บเงินขึ้นเลเวล8นะครับ แล้วก็ค่อยไป roll หาเอานะ พอถึงตอนนั้นเลเวล8เนี่ย ทางด้านเปอร์เซ็นต์ของ Starry Night เนี่ยน่าจะเยอะขึ้นแล้วนะ ผมก็มีสิทธิ์ที่จะเจอทางด้านของ Graves ได้เร็วขึ้น อาจจะทำ Graves 2 3 ดาวโดยที่แบบไม่ต้อง roll เหมือนชื่อคลิปก็ได้นะคุณผู้ชม โอเค แอนนี่สามารถทำ blue buff ได้ โอ้โห Graves ยิง คุณผู้ชมคือแบบ เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นยังครับว่า Graves เข้าไปลงแนวหลังแบบรัวๆเลยนะ แล้วยิ่งเราได้ stack ต้นไม้จาก Golden Ox เนี่ย Graves เราก็จะแบบยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลยนะ เพราะว่ามันได้โบนัส damage มาจาก Golden Ox คือจากปกติมันแรงอยู่แล้ว มันแรงขึ้นไปอีก เพราะว่ามันแรงจากต้นไม้ Golden Ox ซึ่ง comp นี้เนี่ยมันถือว่าเป็น comp ที่แบบหลอนเซิร์ฟอยู่พักนึงเลยนะ ถามว่าทุกวันนี้ยังเล่นได้ไหม ก็ยังเล่นได้แต่อาจจะยากกว่าเมื่อก่อน เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเจอบ่อยมาก comp นี้ โอเค ผมจะ craft Crown Guard เอาไว้นะครับ บ้านนี้เป็นมุนโดกอริล่า comp กอริล่านะ โอเค Graves เข้าไปล้วงแนวหลัง สวยแอนนี่ โอเค สามารถทำ IE ได้ทำ IE ให้อาเฟก็ได้นะ แต่ผมก็รอดู3-7ก่อนแล้วกันเผื่อได้เบลมาได้ทำ Sterak's Gage ให้ทางด้านของ Graves นะครับ เวกมา เวกมาอย่างนี้ คือ comp นี้เนี่ยมันจะเป็น Golden Ox ที่ผสมกับทางด้านของ Executioner นะครับ คือมันเป็น Golden Ox ที่แบบน่าจะเป็น Golden Ox ที่เล่นได้ดีที่สุดแล้วแหละสำหรับตอนนี้นะ เพราะว่าถ้าเราไปเล่นเป็นทางด้านของ Golden Ox ใส่เป็นทางด้านของซายะ Marksman เนี่ย มันจะได้แค่อาเฟแต่ถ้าเราใส่เป็นทางด้านของ Executioner เนี่ยแล้วใส่เวกมาเนี่ย มันจะได้ทั้ง trade ทางด้านของ Divinicorp แล้วก็ทางด้าน Executioner นะครับ เพราะว่า Graves เราจะแรงขึ้นเข้าไปอีกนะครับอู้อาเฟ โอเคผมครับ เป็นทางด้านของ Giant Slayer นะครับ นี่น่าจะเป็นไอเทม Best in Slot ของ Aphelios ณตอนนี้แล้วนะ ก็คือ Guinsoo Kraken Fury แล้วก็ GS นะครับ โอเค ครับกากอยไปนะครับ ให้ทางด้านของโตโร่ยืนไปนานๆนะครับ เพราะว่าถ้าโตโร่เรายืนนานอาเฟเราก็จะได้ cast skill ได้ stack เกินซูนะครับแล้วก็จะได้ซอยแบบยิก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 ไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราน่าจะแบบเก็บสติโลโลได้เลย Big Fan 2 หรอ Pandora กับ Glass Cannon What the hell Oh my god โอเค ผมเอาตัวละครเนี่ยคุณผู้ชมพอเราได้ Starry Night มาใช่ไหมครับ แล้วพอเรา roll เนี่ยตัวละครที่เป็นตัวละคร 2 ดาวเนี่ยได้2 บาทเนี่ยมันจะ 2 ดาวง่ายมากนะ ผมก็เลยแบบเอาตัวละคร 2 บาท 2 ดาวเนี่ยไปปั่นใน Pandora นะครับ เพื่อจะทำให้เกฟเนี่ยเป็นตัวละคร 3 ดาวได้เร็วที่สุดนะคุณผู้ชม หรือบางทีเนี่ยระหว่างทางผมอาจจะเจอเกฟเองผมก็ซื้อมานะครับ แล้วก็แพนโดล่าปั่นไปด้วยเนี่ยก็จะได้เจอไปด้วยนะครับ โอเค อะไรบ้านนี้ก็เล่นเกฟหรอยังไง เรา6 Golden Ox นะเฮ้ย6 Golden Ox ต้นไม้ stack เยอะขนาดนี้เนี่ย โอเค ได้ดาบมานะครับ เดี๋ยวจะเอาดาบใส่ให้ทางด้านของเกฟนะครับ แล้วก็รอทางด้านของเบลนะ ถ้าได้เบลมาก็ทำ Stellar Gate ได้เลย แล้วทีนี้เกฟเราจะล้วงแนวหลังได้แบบยืนได้นานๆเลยคุณผู้ชม นาฟิลิสามารถทำ3ดาวได้ ซึ่งมันแปลว่า ผมสามารถรอให้มัน roll หาทางด้านของเกฟได้แล้ว คือตอนนี้เนี่ยรอให้นาฟิลิ3ดาวเนี่ยเปลี่ยนร่างเป็นเกฟแล้วก็ค่อยถอดของค่อยขายเกฟทิ้งแล้วเอาเกฟ3ดาวใส่เข้าไปแทนนะ แล้วในแพนโดล่าเนี่ยไอช่องสล็อตเหลืออีก2สล็อตเนี่ยผมสามารถทำ4บาท เอาไปปั่นก็ได้ เพื่อจะทำ4บาท3ดาวก็ได้นะคุณผู้ชม คือตอนนี้แบบทุกอย่างมันส่งมากเลยอะโอเคเวก skill ไปแล้วก็พี่เกฟล้วงไปนะครับ คือเกฟเนี่ยถ้าแนะนำให้วางนะครับ ก็คือหาตัวแท้งหนาๆยืนหน้าเกฟนะครับ แล้วก็ให้เกฟเนี่ยอยู่ด้านหลังแท้งนะครับ เพราะเวลาเกฟยิงยิงปุ๊บ ตัวแท้งเนี่ยจะถูกก่อนแล้วเกฟจะไม่ถูก damage นะครับ ให้เกฟยิงไปปุ๊บแล้วเกฟก็จะค่อยหลังเอ้ยค่อยไหลไปแนวหลังนะครับ แล้วก็ไป burst แนวหลังเขาให้หายนะครับ ตอนนี้ก็รอทางด้านของอาเฟหรือไม่ก็แอนนี่เวกอะไรพวกนี้ให้เป็น 4 บาท 2 ดาวให้หมดนะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นเลเวล 9 ไปหาตัวละครเพิ่มนะครับ อาจจะลงเป็นทางด้านของเออร์กอดก็ได้มาเพิ่มเป็นทางด้านของเทรดทางด้านของ Executioner นะครับ โอ้โห อูกอดมาเร็ว โอเค ผม craft Stellar Gate ก่อนนะครับ โอเคทำหมัดขี้ม่วงให้ทางด้านของเวกไปเลย ตอนนี้เหลือรออัพขึ้นเลเวล9แล้วใส่เออร์กอตไปนะครับ แล้วก็รอทางด้านของแพนโดล่าปั่น ทางด้านตัวละคร2บาท3ดาวให้เป็นเกฟเท่านั้นก็จะถือว่า GG เลย บ้านนี้อะไร นี่ซอยอะยิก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 เลย โอเค เดี๋ยวเราก็รออัพทางด้านของ stack ต้นไม้เพิ่มเข้าไปนะครับ อัพ stack ต้นไม้เพิ่มไปปุ๊บ แล้วก็ค่อยขึ้นเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ โอเค แอนนี่2ดาว เวก2ดาว น่าจะซื้อเซริมาปั่นต่อนะครับ เกรฟ3ดาวจากแพนโดล่าปั่นมาหน่อย ต้องการเกรฟ3ดาวด่วนๆเลย ถ้าเกรฟ3ดาวมา มันจะเถื่อนเลยนะ โอเค ผมเปลี่ยนของใส่ให้ J4 แทนนะครับ บ้านนี้เป็นบูมบอท โอ้โอ้โอ้โดนยก โอ้โอ้โอ้อุ้ย อะไรวะเนี่ย คุณพระ แล้วยังไงเอ่ย โอ้นึกว่าหายตอนแรก โอ้โห ถึงกับร้องคุณพระ เนี่ยครับ ความที่มันเป็น Golden Ox นะคุณผู้ชม อุเวียโก้ เดี๋ยวผมอัพ stack ต้นไม้ดี เดี๋ยวเราอัพหลัง4-7ก็ได้นะครับ ให้ดอกเบี้ยมันเกิน 50 บาทมาพอดีนะ แล้วเราค่อยอัพเพิ่มเข้าไป สามารถทำ Stellar Gate ได้อีกอันเหรอ เอาจริงดิ เกรฟ เกรฟมาหน่อย bro เกรฟน้อง โอเค ผมอัพ stack ต้นไม้เพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อจะทำให้ทีมเราเนี่ยได้ damage amp ที่เยอะขึ้นนะครับ โอเค ผมทำเป็นทางด้านของ สปิริตวิสาใส่ไปให้ทางด้านของ กากัตนะครับ เร็วเร็วเร็ว นาฟีลิกตัวนี้เนี่ย รอบต่อไปปั่นเป็นทางด้านของเกฟมาให้หน่อย อู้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  แวนการ์ดแมนมาร์ค เริ่มโหดแล้วฮะ Holy shit และนี่คือเกฟ3ดาว โดยที่ไม่ต้อง roll นะคุณผู้ชม เกฟ3ดาว โดยการ fast 8 What the hell
Emotional damage.
โอเค ผมอัพเลเวลขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ลงทางด้านของเออร์กอตเติมเข้าไปนะ เพื่อแบบเพิ่ม trait ทางด้านของ Executioner เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ตอนนี้เราก็รอทางด้านของตัวละคร 4 บาทเนี่ย ปั่นเป็น 4 บาท 3 ดาวก็ได้นะ เพราะผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย comp เรามันน่าจะโหดพอที่จะแบบ ไปเล่น สูงๆได้แล้วอะนะครับดูเกฟล้วงดิ โอ้โห อ้าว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 เฮ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ What the เฮ้ย Eight of Nine เวกเหรอ ทำเวก4 บาท 3 ดาวก็ได้นะเอาจริงๆ เวก4 บาท 3 ดาวก็ได้นะ โอเค ผมเอา tier ใส่ให้ทางด้านของเวกไปก่อนนะครับ โอเค อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค เราดูทางด้านของพี่เกฟนะครับ เข้าไปล้วง ล้วง ยิง อาเฟก็ซอย เนี่ยคุณผู้ชมมันแบบสมบูรณ์แบบมากคำนี้มันแบบ perfect แบบ perfect มากเลยนะ ถ้าสมมุติ อะไรวะเนี่ย วงล้อก็มี วงล้อก็มีตา วงล้อก็มีเวียโก้ อะไรวะเนี่ย ผมได้หยิบคาวการ์ดนะ เอ้ย หยิบทางด้านของการ์ดเบเกอร์นะครับ เอามาใส่ให้ทางด้านของเวกนะครับ เพราะว่าเวกเนี่ย ไอเทมมันจริงๆเลยก็คือมีการ์ดเบเกอร์เป็นตัวที่แบบทำให้เวกแรงนะครับ ก็เลยหยิบมานะ แพนโดล่าปั่นเป็นอะไร ตอนนี้ผมว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่เวียโก้ไปก่อนก็ได้นะ ผมอาจจะแบบทำตัวทางด้านของ4 บาทให้เป็น3 ดาวก่อนแล้วค่อยไปเล่นบอร์ดสูงๆก็ได้นะ แต่ก็อย่าลืมอัพ stack ต้นไม้ด้วยนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงอัพ stack ต้นไม้เลยทั้งที่แบบเงินผมเลย50 บาทมาไม่เยอะ เพราะผมรู้สึกว่าผมอัพไปตอนนี้เนี่ยยังไงผมก็ได้เงินจาก Golden Ox เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวละคร4 บาทที่อยู่ใน bench Pandora ผมเนี่ยก็สามารถรอให้ Pandora bench เนี่ยปั่นเป็น4 บาท 3 ดาวก็ได้นะครับ ก็เลยทำแบบนี้ไปเนาะ โอเค ส่งเข้าไปล็อบบี้อีกหลังหนึ่ง พี่เกฟเข้าไปล้วงแนวหลังล้วงแบบเหมือนเป็น assassin อะโคตรแรง อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ต้องการไม่เวกแอนนี่หรือก็อาเฟเนี่ยเพื่อเป็น4 บาท 3 ดาวนะครับ คือเราจะการันตีว่าเราชนะแล้วแหละ ถ้าเราได้4 บาท 3 ดาวมานะ ลำพังแค่เกฟเนี่ยมันก็เถื่อนแล้วนะ ถ้าได้4 บาท 3 ดาวมาอีกมันจะยิ่งเถื่อนเถื่อนเข้าไปใหญ่เลย เกฟเข้าไปล้วงยิง โอ้ยโดนยก นี่มันบ้าน โอ้ อีกแล้วเหรอ มิสฟอร์จูนที่ใส่ มิสฟอร์จูนที่ใส่ Eight of Nine อีกแล้วเหรอ คุณผู้ชม เวกน้องมาหน่อย ทั้งอาเฟทั้งเวกเนี่ย ใครก็ได้มาหน่อย เดี๋ยวผมจะขายทางด้านการลินแล้วซื้อแอนนี่ตัวนั้นมาดีนะ โอเค เรามารอดูรอบมันก่อนดีกว่าได้อะไรนะ เพราะตอนนี้ โอ้ Starry Night เราเปอร์เซ็นต์สูงเลย แอนนี่มาเหรอ โอเค อัพขึ้นเลเวล10เลยนะครับ เพื่อโอกาสเจอตัวละคร 5 บาทด้วยนะ โอเค ผมหยิบ blue buff มานะครับ แล้วใส่ blue buff ให้ทางด้านของเวกนะครับ ที่ผมขึ้นเลเวล10เลยก็คือเพื่อที่จะให้ผมเนี่ยมีโอกาสได้ลงตัวละครเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ โอเค เวก2ดาว ใส่เป็นอะไรดีอะทีนี้ โอเค เวกอีกตัวหนึ่งมา แอนนี่เวียโก้ โอเค ซอยกันเข้าไป เวก ได้ไหมโอ้ไม่เป็นไร เวกแพนโดล่าเบนซ์มาหน่อย ฮัลโหล ตัวเดียวเนี่ยมาหน่อย เวก โอ้โห อย่าเล่นกับใจอย่างนี้ดิแพนโดล่าเบนซ์เนี่ย อุ้ย เวก เวก auto มาหน่อยดิ โลหะเลยแล้วกัน โอเค เวก4บาท3ดาว ทีนี้คุณผู้ชมผมจะขายตัวละครที่อยู่ในแพนโดล่าเนี่ย เพื่อทำตัวละคร5บาท3ดาวแทนนะ เพราะยังไงเนี่ยเราได้4บาท3ดาวมาแล้วเนี่ย มันการันตีชนะแล้วนะ เรามาดูนะครับว่าเวกเราจะสะเทือนและลั่นขนาดไหนทุย ทุย โอ้โห เวกสะเทือนเรือนลั่น บึ้ม บ้านนี้ก็มีแพนโดล่าแฮะ เริ่มน่ากลัวเหมือนกันแฮะบ้านนี้ โอเค การเล่นเจน ผมจะเอาเป็นของ Golden Ox มานะครับ เพื่อมาใส่ให้ทางด้านของเวกนะ เออกด2เลยเหรอ โอเค ซื้อเออร์กอดมานะครับ แล้วก็เราให้เวโก้ที่เป็นตัวละคร2ดาวเนี่ย ปั่นเป็นเออร์กอดแทนนะครับ ตานี้เนี่ยผมว่าทำ5บาท3ดาวน่าจะได้อยู่นะ ถ้าไม่แหว่ง โอเค ผมซื้อตัวละคร5บาทมาเลยแล้วกัน เวกบุ้ม โอเค โอ้โห ได้ไอเทม2ชิ้น ผมว่าทำ Head Tech กันเบสใส่ให้ทางด้านของเออร์กอดในการฮิวเพื่อนก็ได้นะ มีตาเลยตา Executioner ถ้าได้ตานะ ขอตาหน่อย Perfect Perfect แล้วเกมนี้คือแบบ What มันจะโคดเกินไปแล้วนะ โกงเกินไปมั้ง เฮ้ย มันจะไม่โกงไปหรอ โอเค ทำเป็น2โชจินไปนะครับ ให้แอนนี่ได้ไล่ skill รัวๆนะครับ แอนนี่มา โอเค การเล่น2ดาว เฮ้ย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 4บาท3ดาว เอ้ย5บาท3ดาว5บาท3ดาว ขอเหอะ5บาท3ดาวเนี่ย โอเคเราเจอเป็นบ้านแวนการ์ดแมนมาร์กนะครับเวก skill นี่ skill ทีหนึ่งหายเป็นตัวฮัลโหล โอเคเก็บโอ้โห เวกแรงเกินไปแล้วเวกได้ทางด้านของ การเล่นใส่ mod ทางด้านของ Golden Ox ไปด้วยแรงเข้าไปใหญ่เลยทีเนี้ย แรงแบบแรงระเบิดระเบ้อ ตอนนี้ก็แค่รอให้ตัวละคร5บาทอย่าง เออร์กอตเนี่ยเป็น5บาท3ดาวนะ คืออยากทำอะไรเวอร์ๆแบบนี้มานานละแต่อยู่ที่ว่าแพนโดล่ามันจะเป็นใจกับผมไหมนะ โอ้โหอาฮะฮะกดยอมแพ้ให้เลยอ๋อ คุณพี่ไม่เล่นก่อนแล้วครับ Executioner เอา Executioner มาใส่ให้ทางด้านของ อาเฟก็ได้นะผมว่า เฮ้ยเออกอดตัวเดียวเออกอดตัวเดียว มีใครแย่งเออกอดไหมไม่มี เออกอดขอเออกอดตัวเดียวเนี่ยเออกอดตัวเดียวจะเป็น5บาท3ดาวแบบฟินๆเลยอะแบบเกมรอบนี้เนี่ย เออกอดเออกอดมาหน่อยเออกอดเออกอด เออกอด come for me please bro fuck ผมโลหาแล้วเนี่ย เออกอดตัวเดียว เออกอด เออกอดน้องไม่มา What the hell โอเคเอา Head Tech ใส่ให้เราได้ของเออกอดนะครับ อุ๊ยซายะ3ดาว บ้านนี้เขาก็4บาท3ดาวเหมือนกัน เวกน้องเอาให้หน่อย skill หาย skill หาย คือถ้าเป็นเวกธรรมดาเนี่ยน่าจะไม่ได้นะคุณผู้ชมแต่นี่มันเป็นเวกที่ได้ทางด้านของ mod Golden Ox นะครับมันก็เลยแรงระเบิดระเบ้อนะ โอ้ยไม่มานี่ผมจะแหว่งจริงๆหรอแล้วเขารอบสุดท้ายแล้ว final turn แล้วด้วยอ่ะ แล้วครับคุณผู้ชมเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปทางด้านของ Golden Ox นะครับ Graves Reroll นะครับ ก็ ในรอบนี้เนี่ยมันอาจจะเวอร์หน่อยนะเพราะผมได้เป็น Starry Night และได้ Pandora Bench นะครับแต่โดยรวมเนี่ยก็เหมือนที่ผมบอกเลยตาม condition ก็คือ ถ้าได้ตาต้นเกมเนี่ยก็เล่นได้เลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็น่าจะไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับถ้าผมยังไม่หัวร้อนจนโยนมือถือไว้ก่อนและถ้าผมยังเหลือ LP ให้เล่นอยู่ไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอให้เกมใจดีกับคุณผม The Nine ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย